ไม่เข้าใจ อ้าว ไหนใครชอบปั้นดินน้ำมัน ยกมือ เอาละ ลูกเคยปั้นดินน้ำมันแล้ว มันเป็นไปตามที่ลูกอยากให้เป็นไหม อ่ะ อยากปั้นรูปอะไรบ้างไหนที่ชอบปั้น ชอบปั้นเป็นรูปอะไรบ้างคะลูก แล้ว ชอบปั้นเป็นรูปอะไรที่นิยมปั้น ตอบ ตอบไม่ได้เหรอ ลูกหล่ะชอบปั้นเป็นรูปอะไร รูปสัตว์ อ้าว ไหนใครชอบปั้นอีกเมื่อกี้ ลูกชอบปั้นเป็นรูปอะไรคะลูก ชอบปั้นเป็นรูปอะไร เนี่ย ชอบปั้นเป็นรูปอะไรต้นไม้ดอกไม้หรือต้นไม้เป็นคน เคยเห็นเขาชอบปั้นเป็นรูปอะไรนะลูก เออ พูดสิลูก คุณยาย อ่า ชอบปั้นเป็นรูปสัตว์นะลูกนะ ค่ะ การปั้นต่างๆนั้นจึงเป็นเรื่องของจิตของเรา นะ ปั้น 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 ก่อนปั้นลูกต้องทำไงก่อน ไอ้ดินน้ำมัน มันก้อนสี่เหลี่ยมอ่ะ ต้องเอามาทำอะไร นวด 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 ถูกไหม เออ นวดจนมันสามารถที่จะปั้นเป็นรูปต่างๆได้ใช่ไหม อ่า ต้องนวดมันจนนิ่ม ถึงจะปั้นได้ ฉะนั้นขณะนี้ลูกกำลังนวด นวดอะไร นวดกุศลของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นไป ให้เป็นอะไรได้บ้าง ไหนใครอยากเป็นเทวดายกมือ อ้าว ใครอยากเป็นมนุษย์ยกมือ ใครอยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกมือ ไม่มีเลยเหรอ หนึ่ง สอง ใครอยากเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ายกมือ